โคนิจิวะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเดิมครับ South Park Fractured but Whole ก็มาเล่นต่อกันครับ หลังจากที่ได้ของมาแล้วก็ต้องเอาไปส่งให้คาสซี่นะครับ แม่งกลายเป็นเด็กวิ่งของซะงั้น ก็โอเคครับ ไปที่บ้านจิมมี่กัน วิ่งแบบเคนนี่ครับปรืดปรืด อ้าวเข้ามาผิดบ้านซะงั้นครับ เป็นบ้าน เป็นบ้านเด็กก๊อตครับ อืม คือแต่บ้านนี่ดูโทนขาวมากนะครับ แต่ลูกแต่งตัวโทนดำมาก ก็บ้านจิมมี่มัน อยู่ด้านนี้ถูกแล้วนะครับ ก็เดินก็วิ่งกันไปครับ วิ่งแบบเคนนี่ ฮึบฮึบ อ้าววิ่งเลยครับ วิ่งเร็วเกินครับเคนนี่หลุดกรอบพ้นเลย ก็ไปเข้าบ้านจิมมี่ครับ สวัสดีครับ เอาเนื้อมาส่งแล้ว
See, here's the new kid now.
เห็นหรือ เปล่า
You got Classy's prescription?
นายได้อะไร ใบสั่งยาของ
Damn well better have my prescription.
คาสซี่มาไหม กูหวังว่ามึงจะได้มานะดูเหมือนว่าจะถึงเวลาเฉลิมฉลองพระเยซูแล้ว
Well, it's about motherfucking time. Praise
กู ต้องการสิ่งนี้ชิบหายเลย
Jesus, I need this shit bad. If I don't get my medication, I lose my motherfucking mind.
ถ้าหากมึงไม่เอากัญชา มาให้กูกูคงเสียสติแน่นอน มึงเข้าใจที่กูพูดเปล่า
You know what I'm saying?
แล้วก็ปลื้ดไปหนึ่งดอกครับ ถึงของไหม เพื่อน
All right, all right, all right.
alright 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 แม่งดีขึ้นเยอะเลยว่ะ
That's much fucking better. All right, listen. The place y'all niggas need to go is U Storage.
ฟังนะ ที่ที่พวกนาย ต้องการไปคือ U Store นั่น
That's where they taking the cats, you know what I'm saying?
แหละเป็นที่ที่พวกนั้นพาแมวไปมึงเข้าใจที่กู
That's it.
พูดเปล่าคุณเด็ก
Coon, this is Fast Pass.
ใหม่ได้ข้อมูลจาก
The new kid got the intel from Classy.
คลาสซี่แล้ว
Not bad, new kid.
ไม่เลวเลย นี่หว่าเด็กใหม่
What'd you find out?
เจออะไรล่ะก็เหมือนจิมมี่จะบอก
It's the U Storage in the northeast of town.
เรื่อง U Store ให้เอริกรู้นะครับ
Classy says the cats are being taken there.
U Store เห
The U Storage, we should have known.
รอ พวกเราน่าจะ รู้นะแต่
All right, keep Classy safe.
ก็ทำให้คลาสซี่
I'll get back to you guys soon.
ปลอดภัยไว้ฉันจะกลับไปหาพวกนายเร็วๆ
Roger that.
นี้รับทราบแฟะแฟะ
Fast pass. Uh, uh, fast pass.
แฟะ
Uh, uh,
แฟะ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 
fast pass. Uh, uh, uh,
แฟะแฟะเอริกแม่ง วางก่อนเลยครับ
fast pass pass.
คือกว่า จะรอจิมมี่พูดเสร็จก็เยี่ยวเสร็จกดชักโครกออกมา
Fast pass pass out.
จากห้องน้ำล้าง
Looky, looky, if it ain't my little hero.
มืออะไรได้แล้วครับก็ต้องไปที่ไหนต่อครับ U Store เหรอ เอาเป็นว่าเราออกจากบ้านก่อนแล้วกันครับ คือคาสซี่แม่งมึงนั่งดูดกัญชาหน้าบ้านเพื่อนเหมือนกับบ้านตัวเองมากเลยครับ คือ ที่ U Store มันไม่มี quest ขึ้นนะครับ แล้วผมจะไป quest ไหนแล้วครับงั้นก็ไปสถานีตำรวจแล้วกันครับ โอ้ ดูสิ เรามีอะไรตรงนี้เนี่ย
Oh, oh, what do we have here?
นาย คือคนที่ออกข่าวเมื่อคืน สินะอืม
You're the one who made the news last night, huh?
ไม่ตอบครับ ก็นะ ตำรวจสามารถใช้ความ ช่วยเหลือจากพลเมือง
Well, the police can always use the help of concerned citizens.
ที่เกี่ยวข้องได้ฉันเดาว่าพวกเราสามารถ อะไรให้งาน
I guess we can give our little junior detective a special kitty case to work on.
นักสืบน้อยไปลองทำดูนะ โอเค ตั้งใจฟัง มีใครบางคนที่เข้ามาใหม่
All right, listen up. There's somebody new to town, shaking up the crime families.
ในเมืองมาสั่นอาชญากรครอบครัวไอหมอนี่แม่
This is a real bad dude, a kingpin of crime, and wants to control all the drugs in the city.
งร้ายจริงราชาแห่งอาชญากรรมที่ หวังจะควบคุมยา เสพติดทั้งหมดในเมือง พวกเราตาม เขามาถึงที่นี่
We've tracked him to this location here.
ฉันอยากให้นายเข้าไปแล้วก็วางตัวเป็นกลางแล้วก็ชี้
I need you to go in and neutralize him.
เป้าจากนั้น เด็กๆของฉันก็จะตาม
You lead point,
ไปถ้าหากว่านายจัดการ
my boys will be there after.
kingpin ได้พวกเราก็จะให้
If you take out the drug kingpin, we'll give you this junior detective badge.
สิ่งนี้กับนาย เป็นเหมือนกับว่าตา นักสืบจิ๋วนะครับ
Pretty neat, huh?
คือมึงแม่งมาสั่งเด็กที่เตี้ยกว่าเอวมึงให้ไปจับพ่อค้ายาเนี่ยนะ
Now get out there!
โอเค
Okay, you're approaching the hideout.
ดูเหมือนว่านายจะเข้าใกล้แล้ว หาทางเข้าไปแต่ว่าระวังตัวด้วยนะ
Find a way in, but be careful. He's probably armed to the teeth.
อืมอะไรเขา ติดอาวุธที่ฟันเหรอ
Thermal imaging is showing the suspect is in the rear of the house.
ใครจะไปติดอาวุธที่ฟันวะ นี่มันบ้านนินิโค ติดอาวุธที่ฟัน มันจะ คือมันจะล้อว่าคน <laughs> ช่างมันเถอะครับ ปุ่มนี้มันเหมือนว่าจะทำอะไรบางอย่างได้นะครับ อืม บัดดี้ยังไม่ปลดล็อกที คือยังเปิดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็เข้าทางหน้าบ้านแม่งครับ อืม นี่บ้านพ่อค้ายาเหรอครับ ก็ดู ดูปกติ ดูเหมือนบ้านปกตินะครับ ดูไม่อะไร คิงพินเลยนะพูด
You should have him in sight.
ฮะ มาเข้าอยู่ในสายตานายแล้ว มึงเป็นใคร มึงเข้ามาบ้านกูทำไม เข้าจู่โจม เข้าจู่โจมเลย คือมัน มันเป็น มันขายยาจริงเหรอครับเนี่ย ดูท่าทาง ฉันไม่รู้ว่านายเข้ามาทำอะไรในบ้านฉัน หมอบลงกับพื้น คือผมรู้สึกว่ามันมาให้เราอัดคนดำเล่นๆหรือเปล่าครับเนี่ย ก็จัดการด้วยท่านี้ครับ ปริง สับสน มึง มึงเป็นอะไร มึงออกไปจากบ้านกูนะเว้ยไอ้เว้ยเนยคือมันน่าจะไม่ใช่พ่อค้ายานะครับนิโคแค่ตำรวจนี่หมั่นไส้คนดำหรือเปล่า หรือว่ามันอยากวัดใจว่าให้เราไปเป็นลูกเด็กมันได้ไหม ต้องมากระทืบคนดำให้มันก่อน ก็ใช้ท่านี้ครับ เสี่ยง มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย นั่นแหละกูจะสอนมึงเรื่องการทำร้ายเยาวชนของเราด้วยยาเสพติด คือแม่งมันเข้าขายยาจริง เขาไม่ได้ขายซะด้วยซ้ำ คือแม่งมันหลอกใช้ให้เรามาอัดคนดำเล่นๆชัดๆ จัดการให้มันจบๆไปครับ ถึงจะสงสารแต่ก็ต้อง เตะมันซ้ำเลย เตะมันซ้ำเลย เตะตอนมันล้มอยู่นั่นแหละ สุดยอดมากครับตำรวจ แล้วคือที่ผมอยากรู้คือมันมีของกลางอะไรแบบนี้ไหมเพราะบ้านดูปกติมาก Holy shit แม่งนายของจริงว่ะ ยังมีความอันตรายอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในเมืองนี้ ช่วยกลับมาเจอกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง คือแม่งตอนนี้กลายเป็นอาสาไปแล้วนะครับ มากระทืบเพื่อนคาบ้านแล้วก็ยังมาปล้นของบ้านเขาอีกครับ เคนนี่ตั้งฉายาว่าจอมโจรสีส้มดีไหมครับ เป็นทั้งฮีโร่แล้วก็โจรไปสำรวจข้างบนต่อครับ คือภาคนี้ตอนเก็บไอเทมมันหมดความสนุกไม่เหมือนภาคแรกตรงที่ภาคแรกแม่งเก็บไอเทมมันยังมีรูปให้ดูนะครับว่าเราเก็บอะไรมาได้ แม่งไม่ตกใจเราเลยเลสกับนิโคแม่งเล่นไพ่ กันไอเล่นการ์ดกันไม่สนใจ
I knew I should have used my blue deck.
ฉันน่าใช้บูเด็กนะ บูเด็กอะไรบูอายเหรอจ๊ะ เปิดตู้เสื้อผ้าต่อหน้าแม่งไม่พูดอะไรสักคำเลยครับ ก็ลองคุยดูนะ ครับนายเห็นพ่อฉันหรือ
Have you seen my dad?
เปล่า ฉันไม่รู้ว่าเขาไปไหนมันเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่เขาหายตัวไปก็แน่นอนครับพ่อมึงโดนอุ้มไปแล้วคุยกับเลดบอกว่านายเป็นซูเปอร์ฮีโร่
I'm not sure where he went. It's not like him to just disappear. Hey, are you like a real superhero? And your power is farts?
จริงเหรอพลังของนายคือตดฉันไม่เข้าใจ
I don't get it.
คือแม่งนิโคพ่อมึงโดนตำรวจอุ้มไปแล้วยังเล่นการ์ดอยู่ข้างบน <laughs> ไม่สนใจเลย ก็ช่างแม่งครับ ขนาดเปิดตู้เสื้อผ้ายังไม่พูดอะไรด้วยเลย ก็ลองดูห้องพ่อแม่บ้างครับ อืม ก็เหมือนว่าจะมีเก๊ะ เก๊ะเดียวนะครับ คือผมชอบภาคก่อนมากกว่านะ ตู้เสื้อผ้าของแต่ละบ้านมันมีของแบบ Easter egg ซ่อนเอาไว้นะครับ แต่ว่าภาคนี้มันไม่มีซะงั้น ตอนนี้เราก็จะเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ดีไหมครับ มือสกปรกแล้วทำร้ายคนบริสุทธิ์ มึงสมควรเป็นอะไรดีเนี่ย เกย์นินจาเหรอวะ เออ เข้าไปเถอะ คืออะไรมึงมาล้อเลียนกูแล้วก็บอกให้กูเข้าไปง่ายๆแบบเนี้ย มึงเป็นฝ่ายต้อนรับประชาชนจริงไหมวะเนี่ย เฮ้ยเด็กน้อยผู้หยุดอาชญากรรมได้กลับมาเอาเพิ่มเหรอ เรามีบางอย่างจะให้นาย นายอาจจะสนใจแต่ปรากฏว่าคนที่นายไปกระทืบมามันเป็นแค่ตัวกระจอกร่อยๆ เราเชื่อว่าคิงพินอยู่ข้างบนเหรอ อืม นี่มันบ้านโทเค็นนี่หว่า คุณที่นายให้ฉันจับโทรศัพท์นายเพื่อโชว์สิ่งนี้ให้ดู คือมึงแอบทำอะไรในโทรศัพท์กูหรือเปล่าเนี่ย เขาซ่อนตัวอย่างหรูหราในแมนชั่นที่เขาซื้อ นี่มันเป็นอีกระดับหนึ่งเลยนะ บ้านเขาเป็นอย่างกับป้อมปราการ ทุกกระจกทุกหน้าต่าง เหมือนว่าบ้านโทเค็นจะติดระบบรักษาความปลอดภัยเอาไว้ระดับสูงนะครับ โทรศัพท์นี้สามารถแฮ็กไอ้พวกระบบรักษาความปลอดภัยได้นะครับ คือนี่มึงใช้กูซะกูเป็นลูกเด็กแบบว่าขอให้การล่าโชคดีนะฮีโร่ คือยังไม่ตอบอะไรสักคำเลยยัดเยียดให้อย่างเดียวรัวๆเลย โอเคครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเล่นแบบสั้นๆ ก็ไปเข้าช่วง fan art กันเลยดีกว่าครับ คนแรกนะครับ คุณอติรุธสาหร่าย ก็ จะบอกว่าอธิบายครับก็มาเป็นรูปผมเหมือนกับว่าทาปากใส่ขนตาแล้วทำหน้าตาแบบยียวนมากครับ แล้วก็เหมือนจะกินแอลกอฮอล์มานิดหน่อย น่าจะเพราะเมาแอลกอฮอล์นั่นนะครับ แต่ว่าสถานที่ที่มาเมานี่คือแถวภูเขาน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวก็โดนฝังแบบเอริกแล้วยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้ ก็ไปที่คนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปก็คือคุณคิวตี้แครอทนะครับ ก็มาเป็นภาพผมเหมือนกับว่าจะเชือดใครบางคนไปนะครับ ขาดครึ่งตัวลอยอยู่หน้าต่าง หน้าตาก็ดูโหดเหี้ยมมากครับ เลอะเลือด แถมที่เจ็บคือยิ้มตรงปลายปากนะครับ ดูยิ้มแบบกวนตีนมากครับ ตอนแรกผมถือ lightsaber ไม่รู้ lightsaber หายไปไหนนะครับ กลายเป็นมีดทำครัวทั้งนั้น แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่วาดส่งมาให้ คราวนี้ก็ไปดูทางด้าน Facebook บ้างนะครับ คนแรกก็คือคุณไม้จุฑาทิพย์ก็มาเป็นภาพที่เขียนว่าเกม Friday Night Funkin' ก็เหมือนจะมีคนพูดถึงเกมนี้หลายครั้งแล้วนะครับในความคิดเห็นมันน่าจะเป็นเกมสร้างตัวละครหรือเปล่าครับ ก็มาพูดถึงเรื่องภาพกันดีกว่าครับ ก็มีอวตารของผมนะครับล้วงกระเป๋าถือไม้พูดอยู่ก็เท่ดีนะครับ ส่วนตัวละครผู้หญิงนี่เขียนว่ามาเฮเกาหรือว่ามาเทเกา มันเขียนแบบว่าตัวเล็กกันนะครับ ผมก็อ่านไม่แน่ใจ ส่วนด้านขวาก็คืออวตารของคุณจุฑาทิพย์นะครับ ก็ใส่หมวกแบบนี้นี่ทำให้ผมนึกถึงเกมโปเกมอนยังไงไม่รู้นะครับ คุณแต่ว่ายังไงก็ขอบคุณคุณจุฑาทิพย์มากนะครับที่ส่ง fan art มาให้เรื่อยๆ ก็ไปที่คนต่อไปกันเลยครับ คุณ ซี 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 คอเลิฟครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมตกหล่นไปเป็นภาพฉลอง หนึ่งหมื่น sub นะครับ ผมนี่ก็รู้สึกผิดในความเล่อหรือว่าความโง่ของตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องภาพกันครับ ก็เป็นภาพมีผมแล้วก็คุณ ซี ซี เซลเลิฟถือเค้กมาฉลองให้นะครับ ก็คุณ ซี ซี เซลเลิฟนี่ก็เคยเห็นส่งมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ยังวาดส่งมาให้อยู่ ถึงแม้ว่ามันจะช้าหรือว่าตกหล่นไปก็ขออภัยด้วยนะครับ คนต่อไปก็คือคุณออสโตคอนคมหรือเปล่าครับ เรื่องการอ่านผมก็ยังเหมือนกับเด็กประถมนั่นแหละครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องภาพกันครับ ก็เป็นภาพมีคุณออสโตเหมือนว่าเคนนี่จะตายอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่านะครับ คุณออสโตหรือว่าผม แต่ว่าผมนี่ทำหน้าทางไม่สนใจมากครับ ส่วนคุณออสโตก็ไม่รู้ว่าถือไม้ถูเอาน่าจะไม้ถูพื้นนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าถือไม้เอามาจิ้มศพเคนนี่เล่นอะไรแบบนั้นครับ แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่วาดส่งมาให้ เราก็ไปที่คนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปก็คือคุณสุพนัทนะครับ ก็ส่งมาบ่อยเหมือนกัน ส่วนคราวนี้ก็มาเป็นรูปผมถือปืนจริงด้วยนะครับ เป็นการตัดต่อที่ถือว่าฮาใช้ได้นะครับ แล้วก็ถามว่าสักนัดไหมอีเด็กทำให้ผมนึกถึงความฮาตอนนี้ผมยิงปืนครั้งแรกมากครับ ไอ้ใจหนึ่งก็อยากยิงใจหนึ่งก็ป๊อตกลัวปืนดีดครับ ถึงกับต้องเอาหมวกกันน็อกสนามมาใส่กันหน้าไว้ครับตอนนั้นแหละครับที่ทำให้ผมเข้าใจว่าถ้าอยากลองยิงปืนไปยิงในสนามที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลดีกว่านะครับอย่าไปลองยิงกันเองเหมือนผมตอนเด็กนะครับเพราะว่าตอนนั้นไม่มีอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องเกินคาดฝันเกิดขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าใครจะไปรู้ล่ะครับวันนั้นอาจจะเป็นแค่วันโชคดีของผมก็ได้โอเคครับก็ครบแล้วนะครับของคนที่ส่งมาทางอีเมลก็คือวันที่หกกับเจ็ดเดือนมิถุนายนนะครับส่วนทาง Facebook ก็กำลังไล่เช็คของเก่าอยู่นะครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็ไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.